กานเตะได้กูอยู่ก็มีอีกชังยูฟาแชมเปียนส์ลีกรอบคัดเลือกเนาะแต่ว่านัดที่สองกับโมฆวยมาร์กในรายการอันนั้นทีมที่ิเต็ดแรกอ่าซึ่งก็บอกถึงโตทีเด็ดก็คืออะไรนะเก็เกิว่าถวยคาราบาวครับของอังกฤษหรือว่าดีครับแต่ก่อนเนาะเล่นกันประมาณชิดกว่าคู่แต่ว่า ให้เด็ดๆคือสองคู่มือนด้งอย่งนีคือคู่ที่หนึ่งแบ็กเบิร์นโดเวอร์คืออันนี้เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ว่าโดนไปอยู่แชมเปี้ยนชิพส่วนนี้เนาะแบ็กเบิร์นโดเวอร์อีกคู่อีกคู่หนึ่งก็คือซันเดอร์แดนแบ็กเบิร์นเตะตอนบ่ายโมงหนึ่งคืคอแบ็กเบิร์นเจอกับมอร์แคมมอร์แคมก็ดีดีอีกช่างแหดีดีอีกหนึ่งดีอีกสองเหมนที่บอกแบ็กเบิร์นนี่ น่าดังนี่เปิดแชมเปี้ยนชิพเปิดดีอีกนี่แมนชนะชนะยางชนะสบอนซีมาสองหนึ่งถือว่าก็น่าพอใจอยู่ส่วนอีสังมอแคมเสมอกับอิปส์บิตอิปส์ิตทาวมาสองสองยู่ได้ดีอีกสองเนาะถือว่าซื้อสั้นก็แบ็กเบิร์นอาจจะดูดีเนื้อกว่าน้อยหนึ่งฟอร์มก็ดีอุ่นเกินกับฟอร์มดี มอแคมที่บีกสองกับโมอคอยมี่ยังดินไปตามนี่ตามเกินชนะไ,ไปเบิร์นราคาในใเอฟเอเนเขาเอาแบ็กเบิร์นต่อมาก,กือบดุเคื่อนคู่นี้ใช้ใช้จะไดนกับแบ็กเบิร์นผ่านไดแน่นอนแบ็กเบิร์นเบิร์นมัดเบิร์นไปมัดเบิร์นดินแบ็กเบิร์นไปด้วยเนาะแล้วคู่ที่สองทีเด็ดคู่ที่สองคือซันเดอร์แลนซันเดอร์แลนเจอกับพอร์ตเวล พอร์ตเวลดีในดีดีดีซองส,ส่วนซันเดอร์แลนด์ดนยุดีอีกหนึ่งซันเดอร์แลนด์เปิดดีมากหนึ่งเซนตันสนาวีแกนซองหนึ่งส่วนพอร์ตเวลแพนอ็อฟเทมตันมากหนึ่งศูนย์ก็โมยาคุยซันเดอร์แดนดูดีเนื้อกว่าทุกทุกอย่างฟันตรงใสๆเลยซันเดอร์แดนเขา วิ่งสบายสรุปอีกเครื่องนึ่งก็คือมือแดงเนาะฟังกบลุ่มโตสีไฮทีเด้นกนค็คือสรุปคักค่าใครก็คือแบ็กเบิร์นต่อไปเลืยนะกับซันเนอร์แดนสองคูลเน้นๆต่อไปเลยมืออื่นด้วย